เหตุการณ์ตึงเครียดค่อยคลี่คลายลง เมื่อผียอมสยบให้พระ ผีที่สิงอยู่ในร่างของนายยูซบ ประนมมือขณะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น ให้พระเจริญรับรู้ ผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างนั่งนิ่งฟังอย่างใจจดใจจ่อ ผมชื่อนายบุญช่วย บ้านอยู่บางปะอิน เคยบวชอยู่ห้าพรรษา ได้เวลาต่อมาผมได้ลาสิกขาเพราะมีโรคประจำตัวคือโรคกระเพาะ พอสึกแล้วผมก็ป่วยกระเสาะกระแสะมาตลอด กระทั่งวันหนึ่งผมก็ถูกผีแขกเข้า โยมรู้ได้ยังไงว่าเป็นผีแขก พระเจริญถาม ท่านเพิ่งสังเกตว่าร่างที่ผีสิงสถิตอยู่นั้นผอมเหลืองดูน่าเวทนา ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกครับพระคุณเจ้า แต่พอผมกลายมาเป็นผีแล้ว ถึงได้รู้ มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อครับ ผมไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปแล้ว พระคุณเจ้าไม่ต้องเชื่อที่ผมพูดก็ได้ แต่ผมขอร้องให้ช่วยผมด้วย ผมไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมต่อไปอีก พูดแล้วก็ใช้มือทั้งสอง ปิดหน้าร้องไห้โฮโฮ ราวกับว่าคับแค้นใจอย่างเหลือเกิน คนฟังที่เป็นผู้หญิงพลอยน้ำตาไหลไปด้วย พระเจริญปล่อยให้เขาร้องไห้อยู่พักหนึ่งจึงพูดขึ้นว่า โยมเล่าต่อไปเถอะ มีอะไรที่อาตมาพอช่วยได้ อาตมายินดีที่จะช่วยเหลือ ท่านช่วยผมได้แน่ เว้นแต่จะไม่ช่วย ผีตอบและยังไม่หยุดร้องไห้ ถ้าหากไม่ผิดต่อสมณวิสัย รับรองว่าอาตมาช่วยแน่ ขอให้หยุดร้องไห้และเล่าต่อไป ผีหยุดร้องไห้ เขาใช้ผ้าขม้าเช็ดน้ำตา สั่งน้ำมูกฟูดหนึ่ง และจึงเล่าต่อ แขกที่อยุธยา มันเอาผีมาเข้าผม มันต้องการให้ผมไปเป็นบริวารของมัน ไอ้คนนี้มันร้ายกาจมาก มันเลี้ยงผีไว้มากมาย เอาไว้ให้คนเช่า มีอย่างนั้นด้วยหรือโยม พระเจริญถามยิ้มยิ้ม ด้วยนึกขำ เพราะเคยเห็นแต่เขาเช่าพระ เช่าผีนั้นไม่เคยเห็น ท่านไม่ต้องเชื่อที่ผมพูดก็ได้ เรื่องอย่างนี้ถ้าไม่เกิดกับตัวเองก็ไม่รู้หรอก สำหรับผมต้องเชื่อเพราะมันเกิดกับผม มิฉะนั้นผมก็ไม่เชื่อเหมือนกัน ผีในร่างของนายยูซบชี้แจง แขกคนนั้นเขามีคาถาเลี้ยงผีหรือ คนเป็นพระถาม ถูกแล้วครับพระคุณเจ้า มันใช้คาถากักผีไว้เป็นบริวารของมัน พระคุณเจ้าอาจคิดว่าเป็นเรื่องเลวไหล แต่ถ้าพิจารณาให้ลึกซึ้งแล้ว มันเป็นไปได้ใช่ไหมครับ ในพระวินัย พระพุทธองค์ทรงอนุญาตไว้ว่า หากภิกขุถูกผีเข้า ให้งดการสวดปาฏิโมกข์ได้ อีกข้อหนึ่ง ถ้าภิกษุฉันเนื้อดิบ ถือว่าต้องอาบัติทุลลัจใจ แต่ถ้าภิกษุฉันเนื้อดิบเพราะถูกผีเข้า ไม่ถือว่าเป็นอาบัติ ผีที่ชื่อบุญช่วยอธิบายให้พระฟัง ถูกต้องอย่างที่โยมว่ามา ขนาดเป็นพระยังถูกผีเข้า นับประสาอะไรกับคฤหัสถ์จริงไหมโยม เสียงผู้หญิงร้องกรีดขึ้น ทุกคนพากันตกใจ รวมทั้งพระเจริญด้วย ต่างหันไปมองที่มาของเสียง เด็กสาวผู้หนึ่ง อายุราวสิบสี่สิบห้า นั่งหลับตาส่งเสียงร้องกรีดกรีด หญิงที่นั่งอยู่ข้างๆ จับตัวหล่อนเขย่าแรงๆ เป็นอะไรอีพุทธ หรือว่ามึงถูกผีเข้า ข้ากลัว ข้ากลัว หล่อนละล่ำละลัก มึงกลัวอะไร ไหนลืมตามาพูดกันหน่อยสิ หล่อนค่อยๆลืมตา มองไปที่พระ แล้วลุกพรวดพราดเข้าไปหา หวังยึดเป็นที่พึ่ง นายเชี่ยวกับนายชาญรีบกันไว้ เพราะกลัวหลวงพี่ศีลขาด หนูทำใจดีๆ ไม่ต้องกลัว ไม่มีใครทำอะไรหนูได้หรอก หนูกลัวผีเข้าจะหลวงนะ กลัวผีเข้าแบบบังซบ บังหมายถึงพี่ ถ้าเอ็งกลัวผีเข้าก็ต้องตั้งสติให้ดี ถ้าสติไม่ดีทำให้ผีเข้าเจ้าสิงได้ รู้ไหม ผีพูดกับเด็กสาว ท่านช่วยอีผู้สาลูกสาวฉันด้วยเถอะจ้ะ หญิงที่จับตัวหล่อนเขย่าบอกพระเจริญ ผีในบุญช่วยเริ่มโมโหจึงตวาดเอาว่า ถ้ากลัวก็นั่งเฉยๆ ทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละ ขืนพูดมากก็จะเข้าทั้งสองคนเลย คราวนี้แม่กับลูกสาวร้องกรีดขึ้นพร้อมกัน จนหลายคนต้องเอามือปิดหู เงียบ ผีตะโกนสุดเสียง สองแม่ลูกหน้าตาตื่น ท่าทางตระหนก ถ้าไม่เงียบก็ลงเรือนไปเสียอย่าให้กูโมโหนะ เขามองหน้าลูกสาวทีมองคนเป็นแม่ที คนทั้งสองก้มหน้างุดไม่ยอมสบตาด้วยแล้วผีจึงพูดว่า พระคุณเจ้า ผมจะบอกเคล็ดลับให้คนที่สติไม่ดีหรือที่เรียกกันว่าจิตอ่อนนั้นถูกผีเข้าเจ้าสิงได้ง่าย แม้แต่พระเองก็ยังถูกผีเข้า ถ้าใครไม่ต้องการให้ผีเข้าก็ต้องหมั่นเจริญสติคนสติดีผีมันไม่เข้าเจ้าก็ไม่สิง ผมก็เพิ่งมารู้ตอนเป็นผีนี่แหละครับ อุตส่าห์บวชมาตั้งห้าพรรษาไม่เคยเจริญสติเลย ถึงต้องมามีเวรมีกรรมอย่างนี้ พูดแล้วก็ร้องไห้อีก เมื่อกี้โยมพูดว่าแขกที่อยุธยาเลี้ยงผีไว้ให้คนเช่า อาตมายังไม่เข้าใจ ช่วยอธิบายหน่อยเถอะ ภิกษุหนุ่มอยากรู้ ถูกแล้วครับพระคุณเจ้ามันทำเป็นอาชีพเลยอย่างผมเนี่ยก็มีคนไปเช่ามาจากมันให้มาเข้านายยูซบ ผมสิงร่างนี้มาสองปีแล้ว ใครมันเช่ามึงให้มาเข้าลูกกู นายยูซุปถามด้วยเสียงเกรี้ยวกราด เขาต้องทนทุกข์ทรมานมาสองปีเต็ม นับแต่บุตรชาย นับแต่บุตรชายถูกผีเข้าหมดค่ารักษาไปหลายร้อยช่างผีก็ยังไม่ออก ชีวิตนี้เขาเหลือลูกอยู่คนเดียว รอฮานิงเมียรักก็มาตายจากไปได้ร่วมปีแล้ว ผีนายบุญช่วยพูดกับพระเจริญว่า พระคุณเจ้าต้องช่วยผมนะครับ หากไม่ช่วยไอ้แขกเจ้าของผีมันเอาผมตายแน่ เขาอ้อนวอน เป็นผีกลัวตายด้วยหรือก็ตายไปแล้วจะกลัวอะไรอีก นายชาญถามอย่างอดไม่ได้ ผีหันมาตะคอกใส่หน้าว่า มึงอย่าเสือกไม่ใช่เรื่องของมึง นายชาญถูกผีว่าก็โกรธจึงตะคอกใส่บ้างว่า ก็กูมากับหลวงพี่ถ้ามึงพูดไม่ดีกับกูกูจะไม่ให้หลวงพี่กูช่วยมึง เขาคิดว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่า จริงดังคาดเพราะผีพูดเสียงอ่อนลงว่า ถูกของเองข้ามันลืมตัวไปหน่อยอย่าถือโทษโกรธข้าเลยนะ แล้วก็ช่วยอ่อนวอนหลวงพี่ของเองให้ช่วยข้าด้วย จะให้ช่วยยังไงก็ว่ามา น้องชายในเชี่ยวทำท่าเคืองพระเจริญให้นึกหมั่นไส้จึงค้อนให้หนึ่งวง แทนที่จะพูดกับนายชาญผีนายบุญช่วยกลับพูดกับพระเจริญว่า ถ้าพระคุณเจ้ารับปากว่าจะช่วยผม ผมจึงจะยอมเปิดเผยความลับ ไม่เช่นนั้น ไอ้แขกมันจะต้องลงโทษผมอย่างสาหัสสากรรจ์เลยทีเดียว ท่านรับปากนะครับว่าจะช่วยผม จะให้อาตมาช่วยอะไรล่ะ พระหนุ่มถาม ยังไม่กล้าตกปากรับคำ ช่วยให้ผมพ้นจากการเป็นทาสไอ้แขกคนนั้น ให้ผมได้เป็นอิสระ ไม่ต้องมาสร้างกรรมก่อเวรอีก แล้วผมจะบอกว่าทำอย่างไร รับรองว่าไม่ผิดต่อสมณวิสัย ถ้าเช่นนั้นอาตมาก็ยินดีจะช่วย ขณะที่พระกับผีสนทนากัน หมอผีฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ ด้วยหวังจะได้เรียนรู้วิธีการใหม่ๆ ไปใช้ปราบผี วิธีที่ใช้อยู่คงจะล้าสมัย เพราะผีมันก้าวหน้ากว่า ก็เพิ่งจะรู้นี่แหละว่า เดี๋ยวนี้เขามีการเลี้ยงผีไว้ให้เช่า ผีนายบุญช่วยก้มลงกราบพระเจริญสามครั้ง และพูดว่า ผมกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าที่เมตตาต่อผม คราวนี้ผมจะได้ไปผุดไปเกิดเสียที เขาหันไปทางบิดานายยูซบแล้วพูดว่า อยากรู้ใช่ไหมว่าใครมันไปเช่าข้ามาเข้าลูกชายเอง แทนคำตอบนายยูซุปพยักหน้า เขานั่งคอตกหมดอาลัยตายอยาก แต่อยากรู้ข้าก็จะบอก นี่ไงล่ะ ไอ้คนที่มันไปเช่าข้ามา ไอ้ยูโซะน้องชายเองนี่ไง เขาชี้หน้านายยูโซะซึ่งนั่งติดกับพี่ชาย นายยูซุปหันมาจ้องหน้าน้องชาย นายยูโซะลุกพรวดพราดขึ้น เดินอ้าวอ้าวลงเรือนไป เสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้นดังๆว่า มันจะเป็นไปได้ยังไง บังยูโซะจะทำกับหลานชายแท้ๆได้เชียวหรือ ผีนายบุญช่วยรีบตอบว่า ได้หรือไม่ได้มันก็ทำแล้ว มันไปเช่าข้ามาเมื่อสองปีก่อน บังคับให้สิงอยู่ในร่างของไอ้ซบจนกว่าจะตาย นี่ถ้าข้าไม่ออก อีกสองเดือนไอ้ซบตายแน่ เพราะมันทั้งผอมทั้งเหลืองออกอย่างนี้ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะฆ่ามัน แต่ข้าถูกบังคับ ไอ้ยูโซะมันทำอย่างนั้นเพื่ออะไร นายยูซุปถาม เขาไม่ค่อยจะแน่ใจนัก แต่ถ้าน้องชายไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหา เหตุใดจึงผลุนผลันลงเรือนไปเช่นนั้น มันอยากได้สมบัติเองนะสิ เพราะเองได้เมียรวย เองก็เลยรวยกว่ามัน มันอิจฉา แล้วนางรอฮานิง เมียของเอ็งก็ตายเพราะฝีมือของมัน จริงเหรอ นายยูซุฟถามขบกรามแน่นจนเห็นเป็นสันนูนที่โหนกแก้ม เอ็งจำได้ไหมวันที่นางรอฮานิงจะตาย มันเดินไปที่บ้านไอยูโซะเอ็งเรียกมันก็ไม่สนใจ นายยูซุฟนึกลำดับเหตุการณ์วันนั้น นางรอฮานิงมีอาการกระสับกระส่ายจนผิดสังเกต พูดแต่ว่าอยากไปกินซุปสมองวัวที่บ้านนายยูโซะ เขาบอกว่าถ้าอยากก็ไปซื้อมาทำกินเองหล่อนก็พร่ำแต่ว่าจะไปกินที่บ้านนายยูโซะ ในที่สุดก็ลงเรือนไปเขาจะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมฟัง หล่อนหายไปพักใหญ่ๆก็กลับมา ในตาเหม่อลอยเหมือนคนละเมอ และหล่อนก็เข้านอน นอนตั้งแต่เที่ยงวันถึงหกโมงเย็นก็ยังไม่ตื่น พอเขาเข้าไปปลุกก็พบว่าหล่อนตัวแข็งและไม่หายใจแล้ว คิดมาถึงตอนนี้นายยูซุฟสุดจะกลั้นความโศกไว้ได้ เขาใช้มือทั้งสองปิดหน้า ร้องไห้อย่างไม่อายใครๆรอฮานิงเองต้องมาตายเพราะข้าแท้ๆ ไอ้ยูโซะไอ้น้องทรยศ เสียแรงกูเกื้อกูลอุดหนุนมึงมาไม่นึกเลยว่าจะเนรคุณมาฆ่าลูกฆ่าเมียที่กูรักดังดวงใจ บุรุษวัยห้าสิบพร่ำรำพัน มันคิดว่าถ้าเมียเองกับลูกเองตายสมบัติทั้งหมดก็จะตกเป็นของมันพอมันฆ่าลูกเองสำเร็จต่อไปมันก็จะฆ่าเองแบบเดียวกับฆ่านางรอฮานิง คือเอาผีมาเข้า แล้วให้นึกอยากกินซุปสมองวัวที่บ้านของมัน มันจะฆ่าเองอย่างเลือดเย็นที่สุด ผีนายบุญช่วยบอกแผนการชั่วร้ายของนายยูซุฟ ไอ้น้องอัปรี ขออัลเลาะห์จงลงโทษมัน เขาสาปแช่งน้องชาย โอ้อัลเลาะห์โปรดช่วยลูกชายข้าด้วย เอ็งคงไม่อยากให้ลูกเอ็งตายตามเมียไปอีกคนใช่ไหม เอ็งต้องทำตามข้อเสนอของข้า ผีนายบุญช่วยพูดกับบิดานายยูซฟ เอ็งจะให้ข้าทำอะไรข้าทำได้ทั้งนั้นขอแต่ให้ไว้ชีวิตลูกชายข้าด้วย ข้ายอมเอ็งทุกอย่างจะเสียเงินเสียทองเท่าไรข้าก็ไม่ว่า หมอผีเกรงจะเสียรายได้เพราะนายยูซุฟว่าจ้างมาถึงสองร้อยตำลึง จึงชิงพูดเสียก่อนว่า เอ็งอย่าเพิ่งไปเชื่อมันเชื่อข้าดีกว่า เดี๋ยวข้าจะปราบมันเอง เลยถูกผีตวาดเอาว่า ไอ้หมอขี้งกมึงไม่มีปัญญาปราบกูได้หรอกเพราะมึงไม่มีคาถาเมตตาต้องอย่างพระคุณเจ้ากูถึงจะยอมสยบ ขืนมึงพูดมากกูจะเล่นงานมึง หมอผีได้ฟังให้รู้สึกครั่นคราม ขืนพูดมากกว่านี้ก็รังแต่จะเสียหน้าหนักขึ้น สู้นิ่งเอาไว้ก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปขอเรียนคาถาจากพระรูปนี้ รอให้ท่านหายโกรธเสียก่อน ท่านคงจะโกรธที่เขาไปกล่าวหาว่าท่านเป็นเจ้าของผี เอ็งจะให้ข้าทำอะไรว่ามาเลย นายยูซุฟบอกกับผี เขาคิดว่าหากจะต้องเสียเงินเสียทองอีกร้อยชั่งพันชั่ง ก็จะยอมทั้งนั้น ก่อนที่จะบอก ผีนายบุญช่วยพูดกับพระเจริญว่า พระคุณเจ้าช่วยเป็นพยานให้ผมด้วยนะครับ ว่าทนายยูซุฟมันไม่ทำตามข้อเสนอของผม ลูกชายของมันจะต้องตาย เพราะผมไม่อาจพ้นจากมนต์ดำของไอ้แขกนั่นได้ ตกลงอาตมาจะเป็นพยานให้ โยมต้องมีสัจจะนะ ท่านกำชับนายยูซุฟ ครับท่าน ผมรับรองว่าจะไม่บิดพริ้ว ถึงจะให้ผมตายแทนลูก ผมก็ยอม บิดานายยูซุฟรับคำแข็งขัน ถ้าเช่นนั้นก็ฟังให้ดี วิธีเดียวที่เอ็งจะช่วยลูกชายได้ คือต้องให้ไอ้ซบมันบวชหนึ่งพรรษา บวชแล้วก็ต้องเจริญสติอย่างเคร่งครัด ไม่ใช่มานั่งกินนอนกิน ให้เปลืองข้าวสุกชาวบ้าน เหมือนไอ้พวกชาวพุทธมันทำกัน รวมทั้งข้าด้วย ผีนายบุญช่วยชี้แจงชัดเจน นายยูซุฟรีบขัดขึ้นว่า ข้าให้มันบวชไม่ได้หรอก มันเป็นมุสลิมเช่นเดียวกับข้าจะบวชได้ยังไง เป็นตายข้าก็ไม่ยอมให้มันบวช เพราะขัดต่อโองการของอัลเลาะห์ ไม่บวชลูกมึงตาย ผีตะคอกใส่นายยูซุฟ นายเชี่ยวแอบนึกในใจว่า เจ้าบุญช่วยมันเป็นผีขี้โมโห ดูมันโกรธง่ายเสียจริงเชียว ท่านช่วยพูดกับผีให้ผมหน่อยเถอะ มันบังคับในสิ่งที่ผมทำไม่ได้ นายยูซุฟขอร้องให้พระเจริญช่วย พระจึงพูดกับผีว่า โยม ผ่อนผันให้เขาหน่อยไม่ได้หรือ มันผิดต่อหลักศาสนาของเขา คนอิสลามเขาเคร่งศาสนามากนะ ไม่ละหลวมเหลาะแหละ เหมือนพวกชาวพุทธหรอก ผีนายบุญช่วยตอบว่า ไม่ได้หรอกครับพระคุณเจ้า การบวชเป็นวิธีเดียวที่จะเอาชนะมนต์ดำของไอ้แขกนั่นได้ เพราะมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรของผม และของไอ้ซบ ถ้าไอ้ซบบวช ขอให้เจริญสติแผ่เมตตาให้มัน ผมก็จะพ้นจากอำนาจของมัน และไอ้ซบก็จะปลอดภัย ก็ไหนเองว่าตายแทนลูกก็ยอมไงล่ะ ผีหันไปถามนายยูซุฟ ข้าตายแทนลูกได้ เอ็งฆ่าข้าให้ตาย หรือมาเข้าข้าก็ได้ แต่อย่าให้ข้าละเมิดโองการของอัลเลาะห์เลย นายยูซุฟพูดจาน่าสงสาร ข้อนั้นข้าเข้าใจละแต่ข้าก็ไม่ได้ให้ลูกเองมาเป็นพุทธ เพียงแต่ให้บวชแทนข้าเพราะข้าเป็นผีบวชไม่ได้ ออกพรรษาแล้ว ลูกเองก็จะกลับเป็นมุสลิมตามเดิม อัลเลาะห์ท่านคงไม่ว่าหรอก ผีนายบุญช่วยชี้แจงเขาอยากจะพ้นจากสภาพที่เป็นอยู่ในเวลานี้ นายยูซุฟคิดไม่ตกได้แต่นั่งกัดฟันกรอดกรอด เสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดให้กำลังใจว่า ยอมเขาเถอะบังซุปแค่พรรษาเดียวเท่านั้น เสียงผู้ชายแทรกขึ้นว่า อย่ายอมเราเป็นมุสลิมจะบวชได้ยังไง ไม่ยอมลูกมึงตาย ผียืนยันเงื่อนไขเดิมผู้คนที่มุงดูอยู่ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันเสียงอึงคะนึง บ้างต้องการให้ทำตามที่ผีบอก แต่พวกที่เคร่งศาสนา ก็ยืนยันว่าทำไม่ได้ นายยูซุฟแสนจะอึดอัดขัดข้อง นึกคิดอะไรไม่ออกพระเจริญรู้สึกสงสารบิดาของนายยูซุฟ หากก็ไม่อาจช่วยอะไรได้ ในเมื่อเป็นความต้องการของผี ว่ายังไงถ้ามึงไม่ตัดสินใจเดี๋ยวนี้กูก็จะไปแล้วต้องไปรายงานตัวกับไอ้แขกเจ้าของผี อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่ง นายยูซุฟละล่ำละลัก เขาทนเห็นสภาพลูกชายในสภาพนี้ไม่ได้ เมื่อวิญญาณนายบุญช่วยออกจากร่างของลูกชาย นายยูซุฟจะนอนระทดระทวยเหมือนคนเจ็บหนัก ข้าวปลาไม่ยอมกิน พร่ำเพ้อตลอดเวลาว่า ปะช่วยข้าด้วยมันทรมานข้าเหลือเกิน มันทารุณข้าเหลือเกิน เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันขอให้ข้าถามลูกดูก่อน เอ็งให้เขาพูดกับข้าสักหน่อยได้ไหม ก็ได้ข้าให้เวลาสามสิบนาที แล้ววิญญาณของนายบุญช่วยก็ออกจากร่างนายยูซบ ร่างที่นั่งอยู่หงายผึ่งไปนอนกับพื้น พวกลูกจ้างช่วยกันหายาดมไปจ่อที่จมูกเจ้านายเหมือนที่เคยทำทุกครั้ง ประมาณยี่สิบนาทีนายยูซุปก็ลืมตา นายยูซุปเข้ามาใกล้ลูกชายแล้วถาม ยูซุปเอ็งเป็นยังไงบ้าง บะสงสารเอ็งเหลือเกิน ทรมานมากครับปะ ทำยังไงข้าจะพ้นไปจากสภาพนี้ มันทารุณข้าเหลือเกิน ให้ข้าตายตายไปเสียยังจะดีกว่า ข้าจะได้ไปอยู่กับมะ ลูกชายพูดเสียงเบาพอได้ยินกันสองคน ไอ้ผีที่มาเข้าเอง มันจะให้เองบวชหนึ่งพรรษา แล้วมันสัญญาว่าจะออกจากร่างเองตลอดไปเองจะว่ายังไง ป้าให้ผมบวชเถอะ ผมไม่อยากตายอย่างทรมาน บวชใช้เวรใช้กรรมให้มันไปเสีย แต่อย่าลืมว่าเราเป็นมุสลิมนะลูก จะบวชได้ยังไง ช่างมันเถอะป้า แค่สามเดือนเอง อัลเลาะห์ท่านคงไม่ว่า สึกออกมาแล้วข้าจะทดแทนด้วยการบริจาคสกาดพันตำลึง ถือศีลอดอีกสามเดือน ชดเชยกับที่ไปบวช ข้าว่าอัลเลาะห์ท่านคงพอพระทัย คำพูดของลูกชายทำให้นายยูซุฟค่อยคลายทุกข์ เขาพูดกับพระเจริญว่า ท่านบอกไอ้ผีมันด้วย ว่าผมกับลูกยอมทำตามข้อเสนอของมัน จะให้ลูกบวชในพรรษานี้ ดีแล้วโยม อาตมาขออนุโมทนา จะได้หมดทุกข์หมดโศกกันเสียที ร่างที่นอนซมเหมือนคนไข้หนัก ลุกนั่งอย่างกระฉับกระเฉง ซึ่งทุกคนรู้ว่า ผีเข้านายยูซบอีกครั้ง ขอบพระคุณพระคุณเจ้าครับ ที่ช่วยเจรจาได้สำเร็จ คราวนี้ผมก็จะได้พ้นเวรพ้นกรรมเสียที พูดพร้อมกับก้มลงกราบสามครั้ง แล้วหันไปบอกนายยูซุฟว่า เงินค่าจ้างที่จะให้หมอผีสองร้อยตำลึงนั้น ขอให้เอามาให้พระคุณเจ้าแทน เพราะท่านไล่ผีได้สำเร็จ ท่านจะนำไปสร้างโบสถ์วัดพรหมบุรี นายเชี่ยวแอบชมในใจว่า เออ ไอ้ผีตัวนี้มันช่างรู้ใจหลวงพี่ ไอ้ผีแสนรู้ แต่ข้าเป็นมุสลิม ทำอย่างนั้นไม่ได้ ศาสนาอิสลามก็ห้ามทำบุญกับศาสนาอื่น นายยูซุฟปฏิเสธ ข้าก็ไม่ได้บอกให้เองทำบุญ แต่เงินจำนวนนี้เองต้องจ่ายให้หมอผีเป็นค่าจ้างอยู่แล้ว ทีนี้หมอผีมันทำงานไม่สำเร็จ พระคุณเจ้าท่านทำงานนี้ได้ เองก็ต้องจ่ายให้พระคุณเจ้าจริงไหม เสียงผู้คนที่มุงดูพากันพูดว่าจริงจริง นายยูซุฟจึงว่า ตกลงข้าจะจ่ายเป็นค่าไล่ผี แต่ข้าไม่ได้ทำบุญนะ บิดานายยูซุฟย้ำด้วยเกรงจะละเมิดต่อคำสอน ในศาสนาของตน ถึงเองไม่ได้ทำบุญแต่เองก็จะได้บุญ เพราะศาสนาพุทธสอนว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ใครที่ทำดี ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรก็ต้องได้ดี การทำบุญเป็นความดี เมื่อเอ็งทำ เอ็งจึงได้บุญ ไม่ว่าเอ็งจะอยากได้หรือไม่อยากได้ก็ตาม ผีอธิบายให้คนฟัง ครั้นเห็นหมอผีนั่งหน้าจ๋อย เพราะเสื่อมลาภ จึงถือโอกาสอบรมสั่งสอนว่า วิธีปราบผีที่มึงใช้อยู่น่ะไม่ได้ผลหรอก ไม่ว่าผีหรือคน เขาก็ชอบพูดดีๆทั้งนั้น ไม่มีใครชอบพูดร้ายๆ การพูดดีต้องพูดโดยเมตตา ถ้ามึงมีเมตตา รับรองว่าผีก็รัก คนก็รัก แถมหมาก็ยังรักอีกด้วย ไม่เชื่อมึงลองดูก็ได้ เวลาเจอหมา ถ้ามึงไปไล่มันหรือตีมัน รับรองมันอาฆาตมึงไปจนตาย แต่ถ้ามึงแผ่เมตตาให้มัน มันก็รักมึงไปจนตายเหมือนกัน คนที่มีเมตตานั้น ผีก็รัก หมาก็รัก ทำเอาไว้ ถ้อยคำของผีทำให้พระเจริญนึกไปถึงเจ้าโทน ตั้งแต่ท่านเป็นเด็กจนบวชเป็นพระแล้ว มันก็ยังไม่ยอมญาติดีกับท่าน แม้จะแก่หูตาฝ้าฟาง ก็ยังอุตส่าห์เห่าท่านทุกครั้งที่พบกัน ขณะเดียวกัน ท่านก็นึกถึงอานิสงส์ของคาถากรณียเมตตาสูตรของพระพุทธเจ้าที่โยมยายสอนนักสอนหนาว่า เป็นคาถากันผีได้ ทำให้ผีรัก หมาก็รัก ผีนายบุญช่วยยอมสยบให้ท่าน เพราะคาถาบทนี้ โยมยายช่างฉลาดหลักแหลม และลึกซึ้ง อย่างที่ท่านเองก็คาดไม่ถึง